เด็กดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ รู้ไหม สวัสดีครับ วันนี้น้องคุณจะมาช่วยทำงานนะครับ ก็คือ เอา กระป๋องนมมาจัดเรียงไว้ที่หน้าร้านนะครับ
Ring, ring, ring.
เก่งจังเลยครับ เด็กดีช่วยผู้ปกครองทำงาน นี่นะครับฝีมือน้องคุณเอากระป๋องนมมาจัดเรียงไว้ที่หน้าร้านนะครับ จัดกระป๋องนมเรียงไว้นะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อชาก็จะได้เอามาใช้ได้ง่ายนะครับ เด็กดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ รู้ไหม รู้ไหมครับ ครับ ยังมีอีกครับ เหลืออีก2กระป๋องครับ ครับ เก่งจังเลยครับน้องคุณ เหลืออีก2กระป๋องครับ ครับลูก โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ น้องคุณก็เอากระป๋องนมมาจัดเรียงไว้ที่หน้าร้านขายชาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้น้องคุณขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องคุณด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย